คงไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ต้องให้แม่มายืนยันเซ็นรับรองว่าคือลูกสาวจริง
เวลาไปท่องเที่ยวเข้าผับทีพนักงานไม่เข้าบอกว่าไปเอาบัตรใครมาจะน้องอายุ18หรือยังอะไรแบบนี้นะคะ
นะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้คือตัวตนจริงนะครับก็คือและอยู่ที่นี่กับเราด้วยนะครับวันนี้คนนี้นะครับ
ค่ะ เหรอคะอยากเจอตัวจริงเสียงจริงค่ะคุณหมอเอาเป็นว่าขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องนุ้ยนะคะวันนี้อยู่กับเราด้วยใช่ไหมคะน้องอะไรนะคะ
ไม่ใช่นุ้ยครับ น้องโบ ครับโบ
น้องโบสวัสดีค่ะน้องโบ ว้าวตัวจริงในรูปว่าสวยแล้วนะคะตัวจริงน้องโบก็ยิ่งสวยกว่าขอเสียงปรบมือให้กับน้องโบด้วยนะคะ สวยปิ๊งแบบนี้เลยนะคะท่านใดเห็นแบบนี้สนใจนะคะเรามีทีมเจ้าหน้าที่ของ Rassapoom Clinic นะคะทางด้านล่างให้ปรึกษากันได้เลยนะคะ
บางทีแฟนคลับที่ตามน้องมิ้นอาจจะนี้ไม่ต้องตามน้องอาจจะตามด้วยมาตามโบเพิ่มอีกคน
ค่ะ ตามโบด้วยนะคะ ตามได้ทั้งสองท่านเลยนะคะทีนี้เราฟังจากคุณหมอทำให้เราได้เห็นแล้วนะคะว่าเรื่องของการเลือกคลินิกความงามเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะทุกท่านทั้งแพทย์ก็ต้องมีความเชี่ยวชาญทั้งผลิตภัณฑ์เองนะคะเครื่องไม้เครื่องมือก็ต้องได้มาตร
เรามี study เรามีการศึกษายืนยันในการฆ่าเซลล์ไขมันจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะซึ่งในโลกนี้ ปัจจุบันเนี่ยถ้าใครเคลมว่าเครื่องเนี่ยมีความสามารถในการสลายไขมันเนี่ยต้องบอกว่าขอดู
ค่ะ
study นะคะ
ค่ะ
ค่ะ study support ตอนนี้เครื่องของเราเป็นเครื่องระดับโลกนะคะที่คลินิกและโรงพยาบาลชั้นนำใช้
อย่าง ชัดเจน ค่ะ ค่ะนะคะก็เป็นประสิทธิภาพในการกำจัดไขมันได้อย่างเห็นผลได้เร็วด้วยที่สำคัญอย่างคุณหมอและคุณนกบอกไปก็คือไม่เจ็บตัว นะคะ
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของ Thermage เมื่อครู่นี้นะคะไหนจะแตกต่างกันแบบชัดๆเลยเขาต่างกันยังไงคะกับ X-List ตัวนี้ค่ะ
ขออนุญาตให้อาจารย์
คุณหมอ ค่ะเชิญคุณหมอนะคะ
คือจริงเมื่อกี้เราพูดถึงแล้วนะครับว่า Exist หรือ Thermage เองก็ตามมันเป็น Monopolar RF หรือเป็นคลื่นความถี่วิทยุนะครับแต่บวกขั้วเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเป็น
ค่ะ ค่ะ
Ulthera นั่นเป็นอีกอย่างหนึ่ง Ulthera เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
focus ultrasound หรือคลื่นเสียงในการช่วยยกกระชับผิวซึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับทีนี้ตัว Ulthera เองจริง